วันนี้ป้าปอมาเยี่ยมบ้านค่ะ มาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงนะคะกลืนไม่ได้สำลักบ่อย ก็เลยจะใส่สายป้อนอาหารนะคะ ไปใส่ให้ที่บ้านเลยค่ะ
อสมมาก่อนแล้วค่ะอสมน่ารักมาก่อนพี่ตะโต
ไม่จะโตนอ้วน
พี่ตะปูตาหัก
เอ็ดตะปะอยู่เนี่ย
อันนี้มันจะติดข้างดัง
ติดติดติดบอกครับ
ตาตาต้องช่วยหนูนะ หนึ่งสอง ก็สิบตัวสามตัว ประมาณนึง ไอ้เฮลิงกินข้าวเพราะพี่ไม่มีสเต็ป
อยู่ ข้างนอกครับ
สลิงกินข้าว สลิง
เอาไว้ทดสอบว่ามีอาหารเรา
อาหาร
ไม่ได้กินยังครับได้กินแต่ลำบาก
บ่แม่นนี่บอกพี่
ยังไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเพราะมันคืนไม่ได้ อันอันเปิดแล้วนี่วะ
ยังครับที่เดียวเลย
ไม่มีค่ะ อันเพื่อนบอกว่าซื้อมาเยอะๆอยู่แต่ว่าหมายถึงว่า มันมีสองหูหูหน่อยหูใหญ่ก็เลยไม่แน่ใจว่า
พี่ก็ พี่ก็สิแม่อีแม่
โอ้
เออ แม่บอกได้สิ
แม่บ่เคยเห็น
ตาจ้าอันเคยใครดังไหม
จำไม่ได้แล้วครับ
นิดนึงนะคะ ตาช่วยคืนนะคะ ตาช่วยคืนเด้อหนูจะได้ไม่อันนั้นคืนนะคะลองคืนทำตาคืนจ้าคืนคืนนะคะ ถ้าไม่คืนฝืนกันมันเจ็บนะคะ คืนนะคะ
ทางเส้นเงี้ยทางสีเงี้ยมันหนักแล้ว สิอาชีพตันครับทางสู้ตันตันครับ ทางส้มเนี่ย
ตาช่วยหนูคืนหน่อยนะคะ
ตาช่วยคืนครับค่อยๆคืนเร็วเร็ว
แล้วคำนี้
เอา
ตาช่วยคืนหน่อยนะคะ
ตาตา
คืนนะคะคืนให้ผ่านตรงนี้ค่ะ
อย่ากัน คืนคืนคืนนี่เราคืนคืน
คืนแล้วคืนคืนตาคืนถ้าหนูฝืนมันเจ็บนะคะ
คืนนี่กินน้ำครับคืนนี่กินน้ำเร็วคืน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 
คืนนะคะคืน
คืนคืนอย่าไออย่าไออย่าไอหามไอ
คืนค่ะคืนผ่านแล้วผ่านแล้วค่ะผ่านแล้วค่ะ
ให้คืนให้คืนคืน
ช่วยหน่อยนะคะ
คืนใส่กันเร็วใส่กันเร็วใส่กันเร็วโอ้เร็วเร็วเร็วสิได้กินข้าวเร็วโอ้เก่ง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 
มากค่ะเก่งขีดสองขีดอยู่ซ้ายเลยขีดหนึ่งเย้ เก่งมากค่ะโอเคแล้วค่ะ
นี่คือ
อะไร
ใส่
โอ้ยอีกมันอยู่ปาก อ่านตามบ่คืนมันจะเป็นได้ที่ละ ตามบ่คืน เอาออกมาหล่อลื่นไหนค่ะเอาเอาของหนูขึ้นมา
ยำแล้ว
ใคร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 ยายยำใคร
อาปากอาปาก อาปากเร็ว
ยำสายยางก็จอจอเลยสิ
มันบ่แซ่บมันบ่แซ่บ
ขอทิชชู่พี่ด้วย
เล่นนะ โอ้ย
ไอ้บ้านไปหลังมือนะ
วานปลาไหลอันปอกแก้ว
ดีใจโอ้ยใจไง
บันไดแต่เมื่อก่อนอยู่
จ้ะเป็นอย่างนี้แหละ
มันบ่เจ็บหรอก
ตาช่วยหนูหน่อยนะคะ
อดเอา
ช่วยหน่อยนะคะ
อดกลืน
อาปากแล้วอาปาก
อาปากอาปากอาปาก
ขมิบมาก ไม่ผ่านเลยมันผ่านคอค่ะคืนค่ะตาช่วยหน่อยนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ
อื่นอื่นแล้วอื่นแล้วให้มันลงผีแล้วให้มันลงอย่าให้มันออกปาก
ช่วยหน่อยนะคะ
อื่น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 
เหมือนจะเหมือนจะมาอยู่ปากอยู่แล้วไงไงอีกแล้ว ตาคืนให้หนูหน่อยนะคะมันจะอยู่ปากอยู่แล้ว
บอกตัดลิ้นออกก่อน
อาปากอาปากอาปากมันดู
ปากบ่ใครอายจริงๆครับกินข้าวปากก็ว่าอายไม่ได้กินแล้ว
เกิน
มันเมื่อยได้พ่อคนไปกินข้าวมันก็ไปทางในเท่านั้นแล้ว
เกิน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 
อาปากอาปากให้ดูหน่อย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หมดเป้าหมายแล้วนี่
ใส่ใส่อ่ะตาอาปากให้เบิ่งนะครับเร็วเร็วอาปากให้ดูหน่อยดูหน่อย
เอาเส้นลิงมา
ตาอาปากให้เบิ่งนะ
โอ้สลิง
ถือไว้หันละไปจะดูเจ้าของ
ตา อาปากอาปากเร็วอาปากเร็ว
เอ๋ได้แล้วใช่ไหมเรื่องน้ำในปาก
มันน่าจะเป็นน้ำไม่ข้อนะ
เฮ้ยขีดสองพอแล้ว อยู่ขีดสองนี่ละ เกือบจะ
ขีดสี่นี่ขีดสามนี่ขีดสอง
อ่า ขีดสองค่ะ
มัดแขนไว้เด้อลวดเดียวออก
จับยัดกันเบิดขึ้นอยู่นี่เหรอ
มีน้ำไหมขอน้ำหน่อย
จำหลวงพ่อดึงออก
จ้ะ
น้ำกินนะ
จ้ะอยู่ใส่ละชานขวดเหล้า ชานขวดน้ำตาหัวนั่น
น้ำต้มสุกแล้ว
คนออกไปข้างเพิ่นสุด
ไม่เธอเอาเอามันมาหยดได้ใช่ไหม
หยุดได้ครับ
เอาคือตัง
อ่ะ
ดึง เอาใส่สักสิบซีซี มาตำรักเข้าสีเล็ก ไปแล้วก็แห้งนะน้ำกองยังไม่พอแล้วสีเสียงดังยังไง ลงไปหมดแล้วนะนี่ เอาเส้นยังซุปให้พี่
สิดูดออกไหมครับ
อ่า แต่ดูเราได้ข้างนี้แสดงว่าแม่ ใช่อยู่นะ ได้อยู่นะ นี่ไงน้ำเรา ยี่สิบมากเด้น้ำห้อง มันจะใส่เข้าไป โอเคติดได้ อันนี้แหละตัวเอง
อาหารจีพีซีเต็มบอด
จ้ะแสดงว่าอาหารเหลือเยอะมันไม่ย่อย
โอ้ มัน
ถ้ามันเลย
มันไม่ย่อยกับว่าต้องปัก
อ่ะถ้ามันเหลือยี่สิบสามสิบซีซีนี่ เอาใส่เข้าไปมันเป็นอาหารที่จะดูดซึมได้เยอะเอามาติด
ครับ ไหนล่ะ
อันนี้ว่างไว้ เย้ตาน่ารัก
เอ๊ะ
ได้กินข้าวแล้วบานผู้สาวมาใส่ให้
โอ้เป็นคุณหอดคุณหมอยาดอก
เออมันถามผู้สาวเนี่ยนี่เนาะ
เออ
เอ้า
โอ้ยเอ็งทำบอกว่าอย่าแกะออกหมด
เอ้า
เอาอันนี้มาติดดัง
อันนี้บ่ครับ
ติด
เออ
ติดติดไล่นี่บ่ครับ
ติดสวยๆติดสวยๆกะว่า
ติดติดติด เอาถอดถุงให้พี่
ให้มันแน่น
เอาทิชชู่มาเช็ดนี่มันตัวนี้พี่
ทิชชู่ทิชชู่
อ่ะ ของมือ
นี่ครับ ทำไมครับ โอ้ย
สองกับมาพัน
มันเป็นรักเด็กออกเด้อ
เออถ้าถ้าเพิ่นรำคาญเพิ่นพอมันสิเครื่องไหม
ครับ
อยู่ดีๆก็สิเศร้า
ต้องเอาอันนั้นออกเด้อโอมัดมือไว้เป็นบางอารมณ์
มัดมือไว้ จ้ะทีนี้ก็เอาไม้พันสำลีเช็ดขี้มูกเช็ด
ครับ
อะไร
เอาเอาเปลี่ยนอันนี้ไหมบอกครับ
เปลี่ยนน้ำติด
มามา
ทำยังไงคะเนี่ย
มาให้หัวหน้าสาธิต
เอามาเลย
โอเค
หาสิบสี่เที่ยวเป็นสองร้อยครับเปลี่ยนไม่เลย เขากินประมาณนี้ก็
น้ำเตรียมน้ำมาด้วยใส่น้ำเอาไปหาซิซี่ซี่
อันนี้น้ำต้ม
ช่างเนาะ
สาธิตให้หมอหน่อยเบิ่งนะครับ
ไม่ยาก เนี่ยนะบทที่บ่ยากกับบ่ยากได้เหรอเนาะถ้าไหลเร็วแล้วท้องเป็นแบบ มันก็สิคืออาหารโตคือท้องเฮาไวโพด
จ้ะมันเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไปไหม
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยแต่พี่ให้มันไหลช้าเอง
จ้ะ ค่ะ
อาหารเข้มข้นก็ไหลเห็นละแต่นี่ก็ไหลดีอยู่นะพี่ว่า
โลด
เติมลงไปให้ถึงห้าสิบ
จ้ะ
จะได้หนึ่งร้อย
แล้วก็ ปวดปวดอยู่หั่นล่ะก็กินอย่างนี้แหละแล้วก็ยำ
อืม ขอบคุณนะคะคุณตาที่ให้ใส่ง่ายไม่เสียชื่อ
จ้ะ
ถ้ามันหมดนะเราก็เพิ่มปริมาณไปเลยตามเนาะหลังจะวางมือเข้าไปหิวน้ำอยู่
อันนั้นบ่ได้กินเด้อบัดนี้ยาพากินสันสองทุ่มกับหกโมงเช้า
อ๋อ ต้มไหนมันละลาย
ต้ม ต้มทั้งแคปซูลเลยบ่
บ้านถ้ามัน กินแล้วไม่มีปัญหาป้อนแล้วไม่สำลักแสดงว่ามันลง
ตอนนั้นเราสมัครแห้งก็สิได้ตัดสินใจ
จ้า
กินบ่ได้สมัครกระเด็นกระดอนโน่นหนามา
แห้งเนื้อบานนี่ลุกขึ้นมาตีโปกไส้ละ มีเวลาไปใส่เงินเลยเข้ามาหน่อยจ้ะ แล้วเราก็เอานี้ไปล้าง
ค่ะ
ครบครบหรือยัง
เอาไปต้มใช่ไหมคะ
สองร้อย
ก็คือนี่สองร้อยถ้ามันกินแล้วมันหมดเพื่อนตัวเองก็เพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบก็ได้มื้อต่อไปนะ
อัน อะไรก่อนละอัน
เพราะว่าอันมาเข้าวัดวัด
ตั้งไว้น้ำร้อน
มัน
ละลายดีแท้
มันมีขายบ่ครับถุงไหนครับนี่นะครับ
หมูซีบนี่
อัน
อ๋อไหนน้ำน้ำ
ตามร้าน
พี่หมอ
น้ำน้ำอยู่นี่
เอาอยู่ไสล่ะเพิ่นว่าบ่ต้องเอาถุงซีบก็ได้เอาถุงห่อน
นี่นี่นี่เอาเส้น
ถุงอะไรก็ได้
โอ้โห
แล้วก็สิได้กินน้ำนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำที่หลังเอาเอามายาเบิดเบิดครับ
อาจจะรู้แม่ยาเบิด เรื่องเดียวเบิด ไรดีจะตายยายาไม่หมดยาฉันไม่หมด
เบิ่งไว้
อ๋อแสดงว่าหลอดใหญ่
เบิ่งไว้รอบอ่ะ
อันต้องไปซื้อมาอีกตัวนี้สักสองอัน ใช่ไหมคะ สลิงก็
ค่ะสอง
เราก็ไปล้างน้ำอุ่น
เอิ้น จ้ะ
แล้ว อิ่มแล้วนะ แล้วก็ยกขึ้นให้มันไหลไปประมาณจมูกอย่าให้มันตามในสาย
จ้ะ
ก็ปิดไว้
ปิด
หัวสูงก่อน
แอลกอฮอล์
แต่ถ้าทำความสะอาดก็คือแอลกอฮอล์ผสมน้ำก็ทำให้ผิวหนังหนาขึ้นทำให้สบายขึ้น
จ้ะ
กลับแล้วนะคะ